สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพุธนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำปีในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2564 นะคะจะเป็นการดูภาพรวมทั้งหมด นะคะทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ นะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อน การเรียนด้วยเช่นกันนะคะอันเดียวกันนะคะการงานกับการเรียนนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกนี้ ดูเหมือนจะยากนิดๆดูมันมีเรื่องติดๆขัดๆไปหมดเลย นะคะอะไรต่างๆที่เข้ามาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาคุณต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเอง นะคะ แต่คุณทำได้อยู่แล้วแหละ คุณได้อยู่แล้วแต่อย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ปากที่เชือดเฉือนคนอย่างนั้นไม่เอา ต้องเปลี่ยนคำพูด นะคะเอาคำพูดที่แบบ เฉียงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ความหมายใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย จะได้ดู ซอฟลงจะดูแบบน่ารัก นะคะในเรื่องการงานนะมีเรื่องให้ติดขัดเยอะเลยค่ะ แต่ก็ต้อง มันได้อยู่ละ นะมันได้ละหนึ่งถ้วยประกบตัวคุณแบบเนี้ย มันได้นะคะตำแหน่งที่7เป็น1เหรียญนะคะ การเงินที่เข้ามากำลังเริ่มฟื้นฟู กำลังเริ่มฟื้นฟูแต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่มันไปไม่ได้ก็ต้องหยุดพัก นะคะแต่มันจะเป็นแง่ดีของคนที่มีอาชีพเป็นหมอนวดอะค่ะ นะ นวดคลายกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะนวดไทยนวดแผนโบราณอันนี้จะดีไปเงินจะเข้ามาแล้วนะคะส่วนคนที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจกินเงินเดือน มีงานประจำไปได้ดีค่ะไปได้เรื่อยๆไม่ต้องเป็นกังวลอะไรแต่อาจจะต้องย้ายบ้างนะคะอาจจะไม่ได้อยู่กับที่ <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะไอ อ่ะต่อค่ะไม่เป็นไรต่อ นะ งานที่ทำอยู่นะมันโอเคดีอุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะในเนื้องานที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะคนค้าขายเองก็เหมือนกัน นะ มันดู ยากๆหน่อยอยู่ดูแบบติดๆขัดๆหน่อยแต่มันก็ได้เพราะคุณก็อึดอยู่คุณก็สู้อยู่คุณไม่ยอมหรอก นะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ Emperor ก็ขึ้นค่ะ Queen ดาบก็ขึ้นอย่างนี้แถมยังประกบด้วยค่ะWheel of Fortune นะหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปทางที่ดี นะคะเพราะคุณสู้คนอยู่แล้วคุณไม่ยอมคนอยู่แล้วล่ะ นะ อาจจะมีเรื่องปวดหัวนอนไม่หลับมีบ้างเพราะมันเข้ามาเยอะมันก็ต้องคิดมากเป็นธรรมดา แต่อย่ามันไม่ต้องกังวลหรอก นะมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีเอง นะคะเป็นหนึ่งถ้วยเนี่ย เขายังชั่วหน่อยมีไพ่หนึ่งถ้วยมาประกบแสดงว่าสิ่งที่เข้ามากระทบคุณเนี่ยคุณจะแก้ไขได้แล้วก็เตรียมตัวเฉลิมฉลองชัยชนะนั้นได้เลยนะคะมี Wheel of Fortune ด้วยไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะเป็นหนึ่งในไพ่เฮงขึ้นมาอยู่ตรงข้างบนคุณอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าต้องมีเรื่องดีๆ <coughs> เข้ามาอย่างแน่นอนนะคะนะ อุปสรรคมีไม่ได้ให้ท้อนะคะอุปสรรคมีไว้ให้แก้เอาอย่างนี้แล้วกันนะใครติดคดีความอะไรก็ ต้อง ปรึกษาหารือคนหน่อยนะคะไม่ใช่มาคิดมากเอาเอง นะคะปรึกษาญาติพี่น้องไม่ได้ปรึกษาเพื่อนฝูงไม่ได้ ปรึกษาคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมาย นะคะมีค่าใช้จ่ายไม่มี นะ ระวังเรื่องโรคกระเพาะอาหารด้วยนะคะเพราะคุณอาจจะคิดมาก นะนั่งกลุ้มอกกลุ้มใจกินอาหารไม่ตรงเวลาหรือเดินทางการเดินทางบางทีทำให้เรากินอาหารไม่ตรงเวลาก็อาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหารได้ นะคะ กรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย นะ มีอยู่สุขภาพแต่องค์รวมดีหมดนะคะเรื่องสุขภาพองค์รวมดีหมด การเงินโอเคดีค่ะ นะคะใครที่หารับไพ่พิเศษก็จะมีเงินเข้ามาแล้วนะ ได้เงินแล้วนะคะไพ่ เด็กถือเหรียญขึ้นหมายความว่าเงินกำลังจะเข้ามานะคะ อย่าทำงานอย่างเดียวนะคะใครมีงานประจำก็ให้ทำงานเพิ่มอีกหนึ่งอย่างด้วยนะ พยายามหารายได้เสริมเข้ามานะคะ ช่วงครึ่งปีแรกนี้ดูเหมือนจะยากแต่มันก็มีเรื่องง่ายๆเข้ามามันมีเรื่องฟลุกๆอย่างที่คุณไม่ได้ตั้งใจไม่รู้เลยว่า มันจะจบด้วยชัยชนะของคุณเองมันจะจบด้วยความสำเร็จของคุณเองมันจะจบด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างมาทางคุณเอง นะคะคุณอาจจะไม่นึกเลยแหละว่ามันจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยซ้ำคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้แล้วล่ะ นะ <laughs> ก็คนที่เป็นข้าราชการอาจจะมีการยกย้ายนะคะนะ แต่ย้ายไปดีนะคะ นะ ไปเถอะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ นะในช่วงครึ่งปีแรกนะ เลื่อนขั้นเงินเดือน นะ พูดรวมเลยนะคะแล้วก็ต้องทำความเข้าใจนะเพราะว่าจะดูรวมทั้งหมดทุกอาชีพเลยนะคะเรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง เราต้องให้เกียรติคนโสดก่อนเนาะ <laughs> โสดจริงๆโสดแบบไม่เคยมีแฟนเลยคุณควรจะออกไปเที่ยวข้างนอกด้วยนะคะ ป่าเขาลำเนาไพรอุทยานแห่งชาติผับบาร์คาราโอเกะอะไรก็เที่ยวไปเถอะร้านอาหารไปเที่ยวกับเพื่อน นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอ นะคะส่วนคนที่ เพิ่งโสด เคยมีแฟนแล้วเลิกกันแล้วเพิ่งโสดแล้วแฟนจะกลับมานะคะ นะจะกลับมางอนง้อขอคืนดีเนาะส่วนคนที่ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว มีแฟนแล้วเราควรจะ ตี ห่างกันได้นะคะแต่เราอยู่บ้านหลังเดียวกันเนาะเราต่างคนต่างอาจต้องไปเที่ยวกับเพื่อนของใครของมันบ้าง อย่างแฟนคุณก็ควรจะไปเที่ยวกับเพื่อนเขาเพื่อนคุณ นะคะส่วนคุณก็อาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนเขาเพื่อนคุณแยกกันไปก็ได้ นะคะคือความเขาเรียกว่าความพิศวาสมันจางๆไปนิดนึงอะค่ะมันจะเหลือแต่ความเป็นเพื่อนกันความผูกพันซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแล้วต่างคนต่าง เราออกห่างไปสักนิดนึงนะไม่ต้องไปด้วยกัน ต่างคนต่างไปกับเพื่อนกันแล้วก็กลับบ้านมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะกระชุ่มกระชวย นะคะมันได้ไปรีแลกซ์นะคะก็ อยากจะแนะนำแบบนี้ดีกว่า นะคะความสัมพันธ์ยังคงเดิมนะคะยังอยู่กันดียังรักกันดีไม่มีสิ่งใดที่จะบ่งบอกให้เลิกราแต่บอกให้ว่า ถึง ความรักมันจะ ไม่เหมือนเดิมมันก็อาจจะเป็นเพื่อนกัน นะคะแต่ความสัมพันธ์ยังอยู่ความสัมพันธ์ยังอยู่ค่ะ เพียงแต่จะให้คนแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะด้วยการ ไปเที่ยวกับเพื่อนตัวเองต่างคนต่างแยกกันไปเที่ยวเนาะและกลับมาอยู่ด้วยกันอาจจะมีเรื่องกระชุ่มกระชวยขึ้นมาก็ได้เนาะอยากจะแนะนำแบบนี้ นะอย่างอื่นนี่หมดค่ะอย่างอื่นนี่หมดถึงจะมีเรื่องที่ไม่น่าพึงพอใจไม่น่า ถวิล ไม่น่าจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งปีแรกนี้แต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะอะไรกิจการอะไรที่ทำแล้วมันไปไม่ได้หยุดพักก็ต้องหยุดไปก่อนนะ หยุดไปก่อนเลยไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเงินมันเข้ามานะ เป็นรายได้รายใหม่หรือเปล่าเนี่ยเพิ่งมี รายได้เริ่มต้นเข้ามาตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเด็กถือเหรียญนะคะอันนี้วันนี้ใช้ไพ่ทองอาจจะ เดี๋ยวต้องเพิ่มไฟแล้วค่ะนะ ไฟไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไฟไม่ค่อยสว่างเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะก็อยากจะบอกให้คนเกิดวันพุธทุกท่านเนี่ย มีกำลังใจสู้ต่อนะคะเพราะคุณสู้เข้าไว้เนี่ยคุณจะชนะ นะเพราะว่า1ถ้วยกับ Wheel of Fortune ขึ้นแบบนี้ นะ ไม่ต้องไป คาดหวังอะไรมันมากหรอกเดี๋ยวพอคาดหวังไปปุ๊บแล้วมันไม่ได้ดั่งใจคุณก็ไม่ชอบ เนาะ นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ